เดี๋ยวผมอยากจะทำอะไรหน่อย
หมอปลา
พี่อยากจะทำอะไรหน่อย
ไปถ่ายคลิปแล้ว
อยากจะทำอะไรหน่อย
ว่า
มึงอะ
อะไร
นี่ใส่อะไรมึงใส่อะไร
ก็เสื้อไง
ของใครอะ
ไม่รู้
ของใคร
เว้ยเขายืมหน่อย
ยืมใครยืมจากใครอะ
ไม่รู้ว่ามันใส่มาอาจจะยืมมันวะเนี่ยแขวนไว้ไง
ทุกคนก็รู้อยู่ว่านี่ก็ชุดประจำของครูนี่แหละครูนี่แหละ
เอายืมไม่ได้
แล้วมึงเองมึงไม่ได้บอกมันเหรอจะรีบไปไต่คลิป เอ้า ชุดอยู่ไหนอะ พี่ยศ อยากเห็นชุดประจำผมไหม
ไม่เห็น
เห็นแล้วเก็บไว้ไหนล่ะ เอาไปไว้ไหน
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ถ้าเอาไว้นี่มันก็ต้องอยู่ตรงนี้ที่ใครเอาไปใส่
ใครจะใส่ชุดสีอะไร
สุดนี้ยังบ่มีผู้ใดกล้าใส่ดอกคนใส่ก็เป็นบ้าแหละเอาไปใส่อ่ะ
หาว่าชุดผมเป็นชุดคนบ้า
ชุดคนบ้าแล้ว
แสดงว่าทุกวันนี้ที่ผมใส่อยู่แสดงว่าผมบ้า
บ้าเพิ่งรู้เหรอ นี่ชมนะเนี่ย นี่คือคำชม
เหรอ ผมจะจำไว้
คำชมจำไว้
ไม่มีคนบ้าอะไรใส่แล้วมันเรียกไง
เฮ้ย
พี่
What's up man Yo
You see my coat yellow yellow blue my clothes
อ๋อไอเสื้อเหรอโค้ทอ่ะ
เสื้อประจำของผมนี่แหละ
ตอนแรกเห็นแขวนอยู่แถวนี้
ใช่ก็คุยอยู่ที่นี่กำลังจะไต่คลิปแต่หาไม่เจอ
เหมือนมีคนหยิบไป
ใครอ่ะ
ไอ้ครูที่ชอบมาถ่ายคลิปแล้วก็กลับอ่ะ
อ๋อที่มาแล้วครูเอ
นั่นนะมันหยิบไป ไปดู
ไอ้เหี้ย
ตัวดีเลยอยู่นู่น
ตัวตีบเลย
เล่นมันเลย
เดี๋ยวผมอยากจะทำอะไรหน่อย
หมอปลา
พี่อยากจะทำอะไรหน่อย
ถ่ายคลิปแล้ว
อยากจะทำอะไรหน่อย
ว่า
มึงอะ
อะไร
นี่ใส่อะไรมึงใส่อะไร
ก็เสื้อไง
ของใครอะ
เดี๋ยว
ไม่รู้
ของใครเห็น
เว้ย เขายืมหน่อย
ยืมใครยืมจากใครอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันใส่มาอาจจะยืมมันวะเนี่ย
ก็เห็นมันห้อยอยู่นู่น
แขวนไว้ไง
ทุกคนก็รู้อยู่ว่านี่ก็ชุดประจำของครูนี่แหละครูนี่แหละ
เอา
ยื
มไม่ได้
แล้วมึงเองมึงไม่ได้บอกมันเหรอ
มึงจะรู้ไหมล่ะว่า กูรู้ว่ามันไปยืมมึงมาแล้ว
ตอดเลยตอดเลย
ไม่ยืมก่อน
ตอดเลยตอดเลย
ยืมก่อน
ไม่ให้
ยืมก่อน
ไอ้ดำ
เขายืมนิดหน่อยไม่ได้ไงเล่า
ถ่ายคลิป
มึงอะครูไม่เอาไอ้ดำ
มึงที่ดำ
มึงนั่นแหละใครที่ใส่ชุดนี้ก็คือคนดำ
เอาเหรอ
เออ ถอด ไปที่นู่นใครก็เรียกดำดำดำมึงรับได้เหรอ
ยืมแค่นี้ก็ไม่ได้
ไม่ให้ ของครูนี่แหละ
เออว่ะ
มันติดเลยก็สิ
เดี๋ยวมึงใส่เข้าไปแล้วมึงดำเลยว่ะ
ดำพ่อมึงดิ
เอ้ามึงบอกเสื้อคนดำ
เออ
ไอ้นี่
ไอ้เวนเอามา
ยืมกัน
หัวเหี้ย
เขาหน้าเล่นอีก
หัวคักเสื้อผ้า
ยืมแค่นี้
มึงอยากกินข้าวกูนะ มึงอยากกินข้าวกูนะ
ต้องให้มันกินด้วย
ถ้ามึงอยากลองมึงเองก็มาเอาดิเจอครูนั่นแหละ ของครูนั่นแหละ รู้ไหม
น่ะเห็นไหมมันบอกว่าของครู
เออ
ของครู
ครู
เออของครู
ครูนี่แหละครูนี่แหละไม่มีรอเรือรอเรือไม่มีรอเรือครูเหี้ยอะไรสะกด
นี่ กู
กออูกู
พูดเรียกกู
ครู
กู
กู
เออคำนี้คำนี้ลองเบ่งใช่ไหมกู
กู
มันไม่ได้อะ
เอาไหม
กู
กู
เออจำนะจำนะคำนี้นะพูดไปกู
กู
เออนั่นแหละ
ไปพ้น
จำไว้เลยไดมอนด์จำไว้เลย
ไม่ยืม มึงนั่นแหละตัวดี
ยืมแค่นี้ก็ยืมไม่ได้
ห้ามมายุ่งอีกนะห้ามมายุ่งอีกนะ
จำไว้เลย
คราวหน้าถ้าเจอนะมานี่มานี่จะบอกดีจะบอกดีๆให้ฟังคมคมหัวให้บอก คราวหน้าอย่ามายุ่ง ไป
มึงจำไว้เลยกูไม่ซื้อเหล้าขาวให้มึงแล้ว
ขอบคุณยังขอบคุณยังขอบคุณยัง บ้านครูเวลาจบนี่ต้องขอบคุณด้วย ขอบคุณยังยังอีก ขอบคุณ
มึงให้โอกาสกูขอบคุณเลยที
อ่ะขอบคุณดิ มืออะ
มึงก้มหัวลง
เดี๋ยวทำอะไร
กูจะขอบคุณ
เออดีมาก
ก้มหัวลงก้มหัวลง ขอบคุณครับ นี่บ้านกูขอบคุณอย่างนี้แหละ มึงจือไว้เลยนะ
บักคุยเอ้ย ไอสัตว์